สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับ ตรงนี้ก็จะอุ่นเครื่องโคโรโบเยอะสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดือนหน้าสิงหาคมเนี่ยเป็นรอบของโคโรโบเรนเจอร์นั่นเองนะครับส่วนตัวใหม่จะมาวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมนะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์แล้วนะฉะนั้นสายฟรีนะครับวางแผนเก็บ ruby กันได้แล้วนะครับ รอบโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยอยากจะให้ฝากความหวังนะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งจะปั้นทีมใหม่ๆนะครับแน่นอนเลยนะครับว่าจะต้องมีตัวพื้นฐานของทีมที่ดีแน่นอนนะอยู่ที่ว่ามันจะเก่งระดับไหนครับโคโรโบเรนเจอร์การันตีแน่นอนว่ามีตัวเก่งนะครับอยู่ที่ว่าบางรอบก็จะเก่งปกตินะบางรอบเก่งมากนะครับบางรอบนี่แบบเก่งมากๆเป็นเทพนะครับอันนี้ต้องลุ้นกันเอานะส่วนตัว damage ดีๆนะครับก็อยู่ที่ว่าจะออกมาเป็นสายไหนเนอะบางทีออกมาเป็นว่องไวก็อาจจะไม่เก่งมากก็มีนะบางรอบไปตกพลังแล้วเก่งอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเมลิโอดัสนะครับสายพลังนะใช้งานได้ดีครับปั้น max ได้เลยนะครับบนตำนานนี่ใช้กันเพียบเลยนะเห็นมีคนถามกันเยอะนะว่าปั้นเมลิโอดัสดีไหมปั้นเลยครับโอ้โหนี่มันผ่านมาเดือนนึงแล้วนะเพิ่งจะคิดมาปั้นนะครับเมลิโอดัสใช้ดีครับอย่างตัวว่องไวนะครับซากุระ โคราโบซากุระวอนะครับ ID หลักผมก็ใช้อยู่นะบนตำนานก็เห็นใช้กันอยู่หลายทีมอยู่เหมือนกันนะครับถือว่าเป็น damage ตรงนะครับไทกะเป็น damage ไหวพริบอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเห็นชื่อก็บอกยี่ห้อแล้วนะว่าค่อนข้างจะโหดมากนะครับอีกตัวหนึ่งคิงคิงก็เป็นไหวพริบนะครับที่ damage ก็ใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นลีกสูงเขาจะใช้ทางป่วนมากกว่า damage นะครับเพราะว่า summon ออกมาขัดขวางเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวเก่งนะส่วนทางป่วนเนี่ยบางรอบโคราโบก็ไม่ค่อยมีนะมีก็อาจจะป่วนไม่มากแต่บางรอบป่วนมากๆครับอย่างคิงนี่ก็ถือว่าป่วนดีนะอย่างคลาริสนะครับรอบโคราโบซากุระวอโอ้โหอันนี้ลำนำเย้ายวนนะแบบเนี้ยมันพิเศษนะครับใช้งานได้ยาวนานนะฉะนั้นมาลุ้นกันเอาครับว่าโคราโบเรนเจอร์ที่จะมาถึงเนี่ยเรนเจอร์จะเก่งระดับไหนนะครับมีทางป่วนหรือเปล่านะเก็บ ruby กันให้ดีๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมนำเจ้าโจคอนดอร์มารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโจมาจากโคราโบกัชชัมแมนครับมาเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะก็1ปีกับอีก1เดือนนะครับซึ่งผมมองว่าการใช้งานยังดีอยู่นะครับอาจจะไม่โหดเท่าเดิมแล้วแต่ว่าก็ยังพอใช้งานได้ ID 234 ผมใช้อยู่นะครับ ID หลักนี่ไม่ได้ปั้น max มาใช้นะเพราะว่าตัวมันเยอะแล้วนะครับ โจเป็น damage ตรงนะครับสายว่องไวธาตุไม้ damage ธาตุไม้หลายคนอยากจะมีนะเพราะว่าตัวธาตุน้ำมันเยอะนะครับก็จะใช้งานได้ดีนะครับมีพลังโจมตีกายเดิม ไฮเปอร์ max ครับเกือบจะ1.2 ล้านสูงมากนะ status สูงมากนะครับพลังชีวิตเกือบ5.2 ล้านนะครับก็ พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ก็เรียกได้ว่า status นะครับ ดีครับ status ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะโดยเฉพาะ damage นะครับ ยืนจุด 180 อันนี้ยืนใกล้ไปนิดนึงเป็นกลุ่มข้างหน้าและต้องมีเกียร์ดีนิดนึงนะไม่งั้นอาจจะตายได้อยู่เหมือนกันนะครับโดน damage ธาตุไฟยิงทีเดียวเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 94 ดีหน่อยนะยืนใกล้ก็ต้องวิ่งไวด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยต้องมาหาเกียร์วิ่งไวใส่อีกนะครับความเร็วในการโจมตีถือว่าอยู่ในขั้นสูงเลยนะครับแล้วมาตกกับสายว่องไวอันนี้ถือว่ามีประโยชน์นะตีป้อมตี Ranger นะครับหรือว่าติด cri ใส่ Ranger เนี่ย3เท่าครับบางทียิงชนะทางธาตุโดย cri เนี่ย ตายได้อยู่เหมือนกันนะฉะนั้นมีผลนะครับ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13 Hyper Max ก็จะหารครึ่งนะครับเหลือ 6.5 นะครับร่ายธาตุ Ranger ก็ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับ skill หนึ่งดาวกระจายขนนกครับเป็นการทำ damage ในกลุ่มข้างหน้า 32 เท่านะครับ skill พ่วงลดแม่นยำ skill นะครับแล้วก็ลดแม่นยำธรรมดานะก็คือตีธรรมดานั่นเองกว้างแค่ 220 จุดเท่านั้นนะถือว่าไม่กว้างครับไม่ทะลุอมตะด้วยนะแต่ cooldown skill 7 วิครับก็ถือว่า ยิงรัวอยู่เหมือนกันนะส่วน skill 2ครับ Burst Missile ถ้าเกิดทำเป็น Ultra damage 36 เท่า Hyper 40 เท่านะครับ skill พ่วงยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแล้วก็ลดพลังโจมตีเน้นไปที่ damage แล้วกันนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัว damage 2 skill นะครับ ตี kill rate เจ๋งมาก ตีจุติก็ดีครับนำไปวิ่ง stage event ก็ได้นะครับ PVP นี่ก็ถือว่าโอเคนะ skill นี้กว้าง300 จุด300 จุดนะครับ skill กว้าง 300 จุด แต่ว่ามันมีการโยนไปที่กลุ่มหลังนิดๆนะก็อาจจะขยายไปประมาณสัก 400-500 จุดได้นะครับเมื่อก่อนมันเคยข้ามไปไกลนะแต่หลังๆเนี่ยมันอาจจะโดน nerf นะครับตามปกตินะ Ranger พวกที่โยนข้างหลังเนี่ยบางทีก็มีการโดน nerf ไปบ้างนะให้มันขยับจุดมาข้างหน้าหน่อยนะครับอันนี้ก็มีโดนกันหลายตัวนะครับ cooldown skill 9 วิครับในร่าง Hyper นะครับ ความสามารถ Hyper มีโอกาสลบล้างค่าต้านพลังป้องกัน อันนี้เป็นพลังป้องกันนะพวกกันกายอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวแบบนี้ทำ Ultra ก็ได้ครับเน้นปล่อยตัวไวทำ Hyper ก็ได้เอา damage หนักนะตัวแบบนี้เลือกได้ทั้ง2ร่างครับ Ranger ไม่จำเป็นต้องทำเป็น Hyper เสมอไปนะครับต้องอ่าน skill นิดนึงนะครับแล้วก็ความสามารถ Hyper ด้วยนะครับส่วนการใส่เกียร์ฟรีนะครับ ว่องไวถ้ายืนไกลผมจะให้ใช้ปืนเลยเพราะว่ามันจะได้ยืนไกลออกไปอีกแล้วก็ยิง cri ได้ด้วยนะครับแต่พอยืนใกล้นะครับตัวนี้ยืน180 จุดใช่ไหมก็ใช้ธนูไปแล้วกัน ใช้ธนูก็จะเหมือนกับพวกสายพลังนั่นแหละที่ผมแนะนำว่าใช้เป็นธนูครับช่องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดนะเกียร์7ดาวรองเท้าเรียวหนักก็ได้ครับช่องสุดท้ายก็ปรับเอาถ้าเกิดใส่ปืน Planet Sniper ช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าออก skill นะแต่ถ้าเกิดช่องแรกเป็นธนูเนี่ยช่องสุดท้ายอาจจะใช้เป็นเข็มขัดน้ำตาก็ได้นะครับเพราะว่ามันยืนใกล้นะ โอเคเดี๋ยวไปทดสอบให้ดูกันที่ stage หลักนะครับ ว่า damage มันเนี่ยรุนแรงแค่ไหนนะแล้วก็การโยนไปที่กลุ่มข้างหลังมันยังโยนอยู่หรือเปล่าหรือว่าโยนน้อยลงนะครับ อันนี้มีการโดนปรับ nerf ได้ตามปกตินะ Ranger โดน nerf เนี่ยเรื่องปกติครับอยู่ที่ว่าจะโดน nerf แล้วแบบเป๋ไปเลยก็มีนะบางตัว nerf แล้วแบบว่าใช้งานแบบแย่ลงชัดเจนอันนี้ก็มีเหมือนกันนะ skill หนึ่งโอ้โหนี่คือ skill หนึ่งนี่ก็ซัดไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า damage หนักนะ เดี๋ยวเราจะเน้นไปที่ Burst Missile นะครับ โอ้ไม่ค่อยจะข้ามแล้วนะถ้าข้ามก็น่าจะข้าม นิดนึงนะ ก็โดนไปเยอะแล้วครับแต่ก็ใช้งานหลักคือ damage 2 skill นะครับการที่ไม่มีนะครับ ทะลุอมตะนะครับก็ต้องพึ่ง Ranger ตัวอื่นสักนิดนึงถ้าเกิดใช้ตัวเดียวโดดๆนี่ก็อาจจะยิงไม่ค่อยเข้านะอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ อย่างผมมีจระเข้นะครับก็เดี๋ยวคงจะ พึ่งพาบอสจระเข้สักนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวไปทดสอบกันใน PVP นะครับมาดูของจริงกันดีกว่าสัปดาห์นี้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ น้ำ1 2 3 ตัวมาได้อยู่ โอเคไปดูกันครับ คือลีกแถวนี้เนี่ย สบายๆนะครับธาตุน้ำเยอะนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ปั้น max ครับอีกจุดหนึ่งคือการที่ มันโยนไปที่กลุ่มหลัง Ranger บางตัวเนี่ยออกมาจากหน้าป้อมยังไม่ทันได้รับ buff อมตะอย่างนี้นะก็อาจจะโดนได้อยู่นะ เดี๋ยวมาเน้นกันที่ตัวของ โจนะครับกับ Burst Missile เดี๋ยวดูข้างหลังบินไป อ้าวหายอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะดูนะครับจังหวะที่ Burst บินมากับ Ranger หายมีควันขึ้นอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับชัดเจนครับเดินออกมานะครับไม่สนเลยครับว่าจะเป็นสายไหนถ้าคุณเปราะบางไม่มีอมตะนะครับโตบอกสอยได้เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โห burst ปุ๊บ burst ปุ๊บบินปั๊บเลยนะ แรงครับคือ damage เขาหนักมากนะ โอ้โหนี่ชัดอยู่เหมือนกันนะแต่คราวนี้มันอาจจะมีโดนตัวอื่นด้วยนะเพราะว่าเห็นลีน่า เขาก๊อปปี้ผมไปไม่ใช่ละลีน่าเขาก๊อปปี้ผมไปนะแต่เมื่อกี้นะครับ ดาวินชีนะครับโอ้โหนี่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  โอ้โห ได้นะถ้าเกิดใครไม่มีตัว damage เจ๋งๆแบบหมดสต็อกละไม่เหลือตัวละเหลือแต่ตัวปกตินะครับ ก็ ไปปั้นได้นะครับนี่อย่างตัวเคโลโลนะครับเจ้ากบบ้องนะครับก็ถือว่ามาจากรอบ Collabo Ranger นะเป็นตัวทาง buff ถึกนะครับแล้วก็มี skill ป่วนด้วยก็คือ skill ใบอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการป่วนธรรมดานะบางรอบมันป่วนพิเศษเส้นแบบสร้าง summon ขึ้นมาปั่นป่วนครับหรือว่าอย่างตัวแคลริสเนี่ยอันนั้นมันก็จะพิเศษพิเศษไปนะ พิเศษจนแบบว่า อยากได้เลยทีเดียวนะครับ มีตัวบินไม่เล่นครับทีมผมไม่มีตัวกันบินนะก็ต้องคัดทีมสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคทีมนี้น้ำมีอยู่2ตัวเท่านั้นมายะมี3ตัว4ตัว ตาเรานี่มองไม่ค่อยจะทั่วถึงนะมายะนะครับ ไม่ได้สลับร่าง ก็ตายได้อยู่นะครับ โอเคมาดูกันครับ ทีมเขาเนี่ย ไม่มีตัว damage ไฟเจ๋งๆนะเห็นมีแค่ดารุมะนะครับตัวหลักของเขาเป็นเมเลียดัสนะครับก็ ได้อยู่เดี๋ยวเราจะใช้นะครับตัวของ รีน่าครับมาจัดการเมเลียดัสแล้วกันนะส่วนโจก็บินครับมาบินกันโดยตรงเลย เรามาเน้นนะครับดูบินนะครับ งานวันเด็กหรือเปล่าเนี่ยมาดูเครื่องบินนะครับ
While you and me repeat,
โตอยู่ไหม
bittersweet heat.
เอ้ยเขาบินใส่เราซะมากกว่านะ ดูเหมือนโจเราจะเงียบๆโดน skill ใบ้ผมว่า บินไปแล้วนี่ครับโอ้โหบินปุ๊บก็ ควันขึ้นอยู่เหมือนกันนะ บินอีกควันขึ้นอีกโอ้โห ไม่ทะลุอมตะนะครับไม่ทะลุนะ แต่ว่าทีมผมเนี่ย มันมีตัวทะลุอมตะอยู่เหมือนกันนะครับผมพัดก่อน เดี๋ยวจะติดป้อมจนเกินไปนะครับ ทามามะนะครับก็เป็นโคโรโบเรนเจอร์นะ ถือว่าเป็นตัว damage เจ๋งเหมือนกันนะครับของธาตุน้ำนะ คือถ้าเกิดแบบทามามะเนี่ย ยิงทะลุอมตะนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไวสักนิดนึงเนี่ย max กันเพียบเลยครับปัจจุบันคงใช้กันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่นะ แต่พอ Ranger นะครับมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีก็ทำให้ตัวมันอ่อนแอเยอะอยู่เหมือนกันเนอะ อย่างนี้น่าครับค่อนข้างจะครบเครื่องแต่ว่า ตายง่ายอย่างนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าการใช้งานก็จะ ถูกลดประสิทธิภาพลงไปเยอะนะพอมันตายง่ายปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่า ปล่อยตัวออกมานี่แทบจะไม่ช่วยเหลืออะไรเพื่อนเลยนะครับ เจอกับโอ้โหมีไฟ2ตัวแบบนี้จะรอดไหมเนี่ยธาตุน้ำเขาเยอะหลายตัว โอเคมาลองดูกันดีกว่า น่าเป็นห่วงนะทั้งโดรอนโจแล้วก็คิริวนะครับตัวธาตุไม้ของผมนี่ น่าจะเละนะครับเดี๋ยวคงต้อง พึ่งจระเข้กันนิดหนึ่ง ไหวไหมเนี่ย แต่ไหวไหมเราอ่ะ มาถึงก็ลงน้ำแข็งเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ไหวเราพัดออกเลยนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเราไม่มี ตัวธาตุน้ำจัดการนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะยืนนานเป็นพิเศษนะ ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวสร้างกลุ่มนิดนึง สร้างไม่ได้เราพัดเลยครับ วัยรุ่นใจร้อนครับวัยรุ่นใจร้อน เดี๋ยวมันมาเกาะกลุ่มเราเยอะเกินไปนะครับ มาพัดมาหน่อยเราจะได้ แช่แข็งนะครับเอาไม้พัดนี่เดี๋ยวโดนโจนะเดี๋ยวโจบินเลยนะข้างหลัง โอเคเคโรโรทำงาน มาถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่ดีนะครับโอเค Ranger เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ เรามาดูเครื่องบินกันต่อครับบินไปแล้ว1บินไปแล้ว2บินไปแล้ว3โอ้โห ได้ครับได้อยู่ วันนี้มารีวิว โจกันประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ครับยังใช้งานดีอยู่ครับ อย่างตัวพื้นฐานเนี่ยที่ยังเปิดได้นะครับวันนี้ก็ทำคลิปไปแล้วนะจระเข้กับดุยางเห็นไหมผมปั้น max ขึ้นมาเนี่ยทีมแข็งแกร่งขึ้นชัดเจนนะครับยิ่งได้เคโรโรมาเนี่ยมันก็เป็นตัวทางถึกนะครับฉะนั้นทีมผมเนี่ยที่มันยืนได้นานขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีตัวทางถึกนะครับมีตัวทางถึกนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวป่วนตัว buff นะอย่างคู่ป่วนนะครับป่วนก๊อปปี้นะตัวของดาวินชีกับโคนิสถีผมก็ใช้นะเป็นคู่ป่วนนะคู่บินครับก็ใช้เป็นคู่บินไปเลยนะส่วน damage ทีมผมเนี่ยก็มี3ตัวนะครับโจนะครับธาตุไม้นะครับดีน่าธาตุไฟนะครับจระเข้ธาตุน้ำก็ถือว่า ครบทีมอยู่เหมือนกันนะถือว่าองค์ประกอบของทีมก็ถือว่าใช้ได้นะแม้ว่าจะไม่มีตัวชนใกล้นะเห็นไหมว่า Ranger เนี่ยบางทีตัวชนใกล้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับแต่มีจะดีกว่านะถ้าเกิดเจอทีมแข็งๆเนี่ยทีมผมเละอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยองค์ประกอบทีมนะครับตัดกันประมาณนี้ก็ได้แล้วนะเห็นมีคนถามเข้ามานะเรื่องขององค์ประกอบทีมนะครับว่า Ranger แต่ละทีมควรจะมีอะไรบ้างก็จริงๆมันก็อยู่ที่ว่าเราเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะอันนี้คือบางคนมันมีตัวไม่ครบนะครับที่เหลือก็ตัดตามสัดส่วนนะก็อย่างที่บอกเน้นถึกอะตัวถึกๆให้มันครบ2ธาตุ3ธาตุนะครับ damage ให้ครบ3ธาตุประมาณนี้อย่างน้อยทีมก็เล่นได้สบายนะครับสำคัญคือตัวป่วนนะเพราะว่ามันจะช่วย เสริมทีมได้ดีนะครับส่วนวันนี้นะครับนำเจ้าโจคอนดอร์มารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะผมก็คงใช้งานไปอีกยาวๆนะครับมีตัวใหม่มาก็คง ไม่ได้ทับทางกันโดยตรงนั่นแหละผมคิดว่า damage ตัวแบบนี้ก็หาได้ยากอยู่เหมือนกันนะเสียแค่ไม่ทะลุอมตะแค่นั้นเองนะไม่งั้นจะโหดมากเลยนะตัวนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ